โอ้โห เอาเท่ๆน่ะผมก็งูนี่แหละพี่น้องนี่ โอ้แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วนี่ โอ้ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางสปป.ลาวด้วยนะครับผม วันนี้ทีมงานนางรองพอได้เล็มก็จะพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดในนาครับผม วันนี้ก็พิเศษหน่อยครับ เรามี เอฟ ซี จากต่างอำเภอครับพี่น้อง เป็นอำเภอบ้านพี่เมืองน้องของจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอละหานทรายครับ แต่ก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งครับกำลังเริ่มทำช่องเนาะ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขาเป็นใคร วันนี้ก็ทีมงานนางรองพอดีเล็มก็มาสองคนครับพี่น้อง หนูรับแนวคนหนึ่งแล้วก็ผมสองคนครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่ครับ
ดีครับผม
พานบอยครับผม จากช่อง
ขอฝากท้อง คืนนี้มาขอฝากท้องเลยครับ
ครับ
มาขอกินข้าวด้วย
<laughs> พานบอยจากช่อง
พานประแดกบองครับ
พานประแดกบองครับผม ก็รักในการหาอยู่หากินเหมือนกันครับ ไม่ว่าไกลแค่ไหนก็เดินทางมาหากันได้ครับพี่น้องมาร่วมสนุกร่วมแจมกันครับผม แล้วก็นี่ครับทีมงานผมอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
หนูรับแนวครับผม
หนูดับแนวครับ
พี่น้องก็คงจำกันได้เนาะครับเนาะ
ช่วงนี้จะเจอหน้ากันบ่อยอยู่ครับ วางงานแล้ว
<laughs> ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม เตรียมแล้วครับ หนูรับแนวแม่พี่น้องดู
ลอยกว่าคันมันใหญ่เฉยๆก็ดูนิ้วฉันก็คันเบ็ดนี่เท่ากัน
โอ้ โห
เมตรห้าสิบครับ
อันนี้ก็ เจ็ดห้าสิบขอเบอร์สิบเจ็ดเนาะ
ขอเบอร์สิบเจ็ด พี อี แปดสิบ
แล้วก็เหยื่อเป็นเหยื่อเขียดเนาะ
ครับ
วันนี้ผมกับหนูรับแนวเป็นเหยื่อเขียดครับเนาะแต่พานบอย
ครับผม
ใช่เป็นเหยื่อลูกฮวกครับ รอบแรกเป็นเหยื่อลูกฮวก
นี่ครับ ถ้าเหยื่อห่วงหมดก็จะจิ้งหรีดแล้วครับ
เหยื่อฮวกมดก็จะเป็นจิ้งหรีดครับ นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube หน้าใหม่ครับผม พานประแดกบองครับ แค่ชื่อก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง ฝากนะครับ
ครับเดี๋ยวไงก็ไปลุ้นผลงานกันครับผมว่าผลงานจะเป็นยังไง
ครับผม
ไปครับพี่น้อง นี่แหละครับเบ็ดผมพี่น้อง ก็จะมีชุดใหม่ชุดเก่าครับ อันนี้เป็นชุดใหม่ครับ ที่เซียนตีหนองบอลเหลามาให้ใหม่ครับพี่น้องห้าสิบคัน วันนี้ก็เอามาหมดเลยครับ ทั้งชุดใหม่ชุดเก่า ก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบคันครับวันนี้ คิดว่ามาแบบปูพรมเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่มดไหมครับพี่น้องวันนี้ก็ค่ำแล้วครับ แล้วเหยื่อครับนี่ นั่นแหละครับ เป็นเหยื่อเขียดครับวันนี้ผมเล่นเหยื่อเขียดครับพี่น้อง ก็ไปหาจับมาก็หนูดับแนวครับ ค่อนข้างจะหายากแล้วครับเหยื่อเขียด สภาพหมายเนาะครับ พื้นที่บริเวณนี้บางพื้นที่ก็ มีการหวงครับ บางพื้นที่ก็ใส่ได้พื้นที่ไหนหวงเขาก็จะติด ถุงขาวๆไว้อยู่ครับเนาะ นุ่นกับหนูดับแนวครับอยู่นู่นใส่อยู่นู่น ไปครับพี่น้องข้ามเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวมาเริ่มขั้นแรกกันเลยพี่น้อง ก็ยังเกี่ยวค้างเหมือนเดิมครับผมเนี่ย เอ้ยมันหมานเด้อ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ยังใส่เบ็ดไม่ได้พอนิดเลยครับฝนมาอีกแล้วครับผม ถูกกันดีครับครับ ฝนสายเสียบก็ฝนเนี่ย ใส่เบ็ดทีไรฝนตกทุกทีครับพี่น้อง โอ้ยกระท่อมก็ไม่มีด้วยจะมีบ่อนนอนไหมครับตัวนี้ เบ็ดก็เหลือหลายพี่น้องเอ้ย หาบ่อนใส่ก็ยากครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย สบุกสบูดอีกแล้วครับ วันนี้ก็ใส่ไม่หมดพี่น้องนี่ เหลือเบ็ดอยู่เราๆสัก ห้าหกสิบคันนี่แหละครับ ไม่มีบ่อนใส่ครับพี่น้อง ฝนก็ตก จากทีมงานก็เป็นยังไงครับ นี่ผมก็น่าจะยุดใส่แค่นี้แหละครับ ใส่ไปเขาก็ใส่ขวางหน้าแล้วก็ไปเจอพื้นที่ที่เขาหวงด้วยครับ เนาะ เราก็เลยยุดใส่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราลุ่นกลับไปครับว่าจะมีแต้มมีตัวไหม จะมีพอได้ทำกับข้าวไหมครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ่นด้วยกันครับผม ผมเห็นคันนี้ครับพี่น้อง ดึงอยู่ครับแต่ไม่รู้จะตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวเรามาลุ่นกันครับ โอ้อยู่ในป่าเนาะ โอ้ย โอ้ไม่ใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ พอได้กับเขาครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมปลดแป๊บหนึ่งครับผม เอาละครับพี่น้อง ผลงานครับ สิบเจ็ดงางอีกแล้วครับ ผมได้ยินเสียงมันตีอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าผมใส่คนละฝั่งผมไม่ทันได้เดินมาเอาครับ นี่ เรียบร้อยเลยครับผม ฝากแผลใจไว้ให้ผมอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย งานเข่าตลอดเลย เปลี่ยนคันก่อนครับ โอ้ยพี่น้อง อะไรกินเขียดครับ โอ้ย ดูพันดูพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยกอเข่าพี่น้องเขา ขอโทษเด้อครับ มันพันเราจักจะเอาขึ้นยังไงครับนี่ ขออภัยจริงๆครับผม เดี๋ยวผมปลดก่อนพี่น้อง ปลดยากครับปลาไหลครับ อีกแต้มหนึ่งครับพี่น้อง เขาจนปูนครับผม แต่ก็ยังไส้ไม่ใหญ่อยู่ครับ แต่ก็พอได้ผสมอยู่ครับผม พอได้ทำกับข้าวตอนเย็นครับ เอาละครับปลดครับผม นี่พี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นนี่ครับ มันรวบตัวเข่ามาแบบนี้เหรอ ไหนตัว อ๋อเนี่ยเห็นตัวพี่น้อง ฮะ ไหนขอเบ็ด อ๋อ ขอเบ็ดอยู่ไหนตะนี่ ตัวก็ไม่เห็นครับเอาเลย ทำไมมันมุนปุยปะนี่ ฮะ โอ้ โอ้ยลำเขียดดูครับ มุนกระตุ้ยอุ้ยไปเลย โอ้ มันคืออะไรครับนี่ โอ้ยลำเขียดมุนหมดเลยครับ แต่หาตัวไม่เจอครับ นี่ขอเบ็ดอยู่นี่ ไม่ใช่ง่างอีกแล้วนี่นี่ขอนี่ โอ้ มาไม่ทันอีกแล้วครับผม นี่น่าจะใหญ่คันพี่น้องลอยรวบเข้ามานี่หมดเลยสามสี่กอมาเป็นกระจุกเลยนี่ เอาอีกแล้วเด้อเอาอีกแล้วเด้อฝากแผลใจคันที่สองแล้วครับ หนูดับแนวมาแล้วครับพี่น้อง ไปดูผลงานหนูดับแนวครับ
มีกินเหยื่อ ฝนตก
หนูดับแนวก็ได้มาอยู่ครับ สี่ห้าตัวครับผม
สองวัว
ผ่านบอยกระจักไปทางไหนพี่น้อง ไม่มีผลงานเลยครับวันนี้ฝนตกโอ้ย สะบุกสะบูดเลย อันนี้ก็ผลงานของ พานบอยครับ พานบอยจากช่อง พานปลาบองครับ นี่ โอ้ฝากระชังเขาเนียนไป นี่นะครับ พานบอยก็พอมีเต็มมาอยู่พี่น้อง แต่ก็ถือว่ายังไม่ผ่านครับขนาดนี้ ส่วนอันนี้เป็นของผมครับ นะครับ ผมก็ได้มาห้าหกตัวครับพี่น้องแต่ว่าตัวน้อยๆครับไม่มีตัวใหญ่เลยวันนี้ จะจะทำกับข้าวกันได้อีกไหมครับพี่น้องฝนตกแล้วลืมแซะๆเลยครับ เดี๋ยวให้พานบอยทำกับข้าวสู่พี่น้องกินครับวันนี้
ต้มปลาเนื้ออ่อนล่ะพี่น้อง
อันนี้ ต้มปลาเนื้ออ่อนครับผม
<laughs> ต้มใส่เอ หน่วยบักสังกับกระสัง
นี่ใส่หน่วยกระสังครับ
ลูกกระสัง
โอ้ผมก็ไม่เคยกินสักทีพี่น้อง
ต้ม
เดี๋ยวต้องให้ พานบอยทำสู่กินครับนี่ครับพี่น้องกระสังเนาะ
โอ้ขาท่านคั่วเลย
นี่โอ้ ได้ลองเมนูแปลกๆแล้วครับวันนี้ ตอนนี้พานบอยก็ข้างน้ำแล้วครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักนิดหนึ่งครับจะได้ปลาลงครับผม
แล้วก็ไปดักไปนั่งขับคุยหมดอีก มันอยู่ใกล้ ยาคาที่เขาตัดอ่ะ
อ่า
หมดเหมือนหมดรินอ่ะตัวนี้น้อยอ่ะ
อ่า
เหม็นเหม็นอ่ะ โหทีนี้มันขึ้นก็เสือกันฝนมันกัดเลยสนุกเลยตลอดทางเลย
วันนั้นแต่ก่อนน่ะที่มาใส่อ่ะธงยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลย
มาใส่บ่อยหรือเปล่า
ธงมีขึ้นแค่ตรงนี้ตรงเดียวนี่อะไรขาวกู้ไปล้อมไปทั่วเลย
หวงก็หวง ก็
ที่
ก็หวง
ใช่
หวงหยาหรือหวงปลา
ไม่รู้หวงยาหรือหวงป่าก็ไม่รู้
ปลาปลามันน่ะหวงผมว่า
ทุกนาก็ตัดไหมอ่ะ
เพราะเขานาไม่ตัด
ไม่ตัด
อืม
เป็นหยาเป็นกก
ผมเนี่ย ผมเดิน
เป็นยา
ปลาเลยแป้ง ตัดอย่าง ตัดเข่าพร้อม ไม่ใส่เป็นแบบไหนเนี่ยตัดเข่าแบบนี้
ไปเขตนี้เขาตัดเข่าให้ตัดเข่าออก
แบบแข็ง นี่จะได้พาหน่วยไหม นี่ครับออโตเมต
ทีเด็ดครับ
สมพอดี หอมๆเลยครับ
ผมลืมบอกไปครับพี่น้องว่าพรานบอยนี่เปิดร้านอาหารด้วยครับ เปิดร้านข้าวต้ม
<laughs> เปิดแต่ตอนกลางคืนครับ
เปิดตอนคืน
เปิดช่วง ห้าไอ้สี่โมงห้าโมงเย็นถึงตีตีสอง
อ๋อ
ประมาณเนี้ย ครับ
นี่ครับเครื่องก็จะประมาณนี้ครับผม
ใส่เปลือกไปน้ำจักน้อยเอ้ยจะขางเพียงหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ
น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง จะได้เอาปลาลงแล้วครับ
เดี๋ยว อ่าครับบานน้ำเดือดปลาลงแล้วครับบาน อืม ต้มปลาใส่กระสัง เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็จะปรุง ให้ปลาสุกก็ มากินข้าวน้ำกันครับผม อันนี้พี่น้องเดี๋ยวชิมรสชาติกันครับ ปลากระสุกแล้วแหละครับ โอ้ ยอดครับผมแซ่บครับ เดี๋ยวใส่ผักเอาผักใส่แล้วก็ กินได้เลยครับ ผักชีเนาะใส่ผักชีกันครับ บิดๆใส่ <laughs> นี่ผักนี่แหละครับสุดยอดเราหอมผักนี่ มีผักอีออมใส่เนี่ยสุดยอดเลยนี่ โอ้หอมหอมผักชีลาวครับผม อ่ะพี่น้องบ้านนี้ มากินข้าวน้ำกันครับเสร็จเรียบร้อยครับผมต้มปลา อู้หล่นบน พอดีเป๊ะ
นี่ครับ กับข้าวเรา ต้มปลาใส่กระสังครับพี่น้อง ก็ผักดองจิ้มพริกครับผม ผัก มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้ก็คงจะไม่ได้ไปยามเบ็ดหรอกครับฝนยังไม่หยุดเลย มีโอกาสได้กู้เช้านั่นแหละครับ
อีกรอพ้นตอนเช้าทีเดียวแหละ บรรยากาศเป็นใจ
พี่น้องปลาเนื้ออ่อนครับโอ้ สุดๆวันนี้ เมนูนี้ไม่เคยกินมาก่อนครับ เพิ่งลองครั้งแรกครับ ลำบากหากระสังอีกแล้วครับผม
ไม่ต้องมองมาทางนี้ดอกบ้านมีกระสัง ก่อนผมเอาไว้อะไรนี่
ร้อนไหม
ไม่คิดว่าไง
ฝนก็ยังไม่หยุดเลยครับพี่น้อง ดูสภาพครับ หาที่นอนไม่มีเลยครับ ก็เลยชวนกันกู้เบ็ดแล้วครับผม คงจะได้กลับทั้งคืนแหละครับวันนี้ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะมีเต็มมีตัวไหม โอ้พี่น้อง อืม แต่ผมก็ว่าแต่ปลา โทษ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  เดี๋ยวค่อยมาดูมันพี่น้อง เดี๋ยวผมจับกบ ไปให้พานบอยก่อนครับนี่ มาเป็นไง โดนไหมเรา เห็นก็ใครไม่ลิ้น นี่ กบน้อยครับ พานบอยบอกว่ากบน้อยก็เอาครับ นี่เรามาเจอไอ้ตัวนี้ครับไอ้พระเอกนี่ โอ้พี่น้อง เห็นไหมครับยาวเฟื่อยอยู่นั่นแหละครับ โอ้ย ขันโกเขาเขาอีกอันนี้ อืม อยากลวดไหมเราอยากลวดก็มาจิป่วย นี่พี่น้อง โอ้โห เอาเท่ๆน่ะผมก็งูนี่นะพี่น้องนี่ สุดยอดเลยครับนี่ โอ้ เอาปล่อยมันไปพี่น้อง อืม โอ้ย พี่น้องดูรอยปากเขาครับ แหลกเป็นทางเลยครับ โอ้โหมีตัวด้วยพี่น้องโอ้ โอ้พอสมควรอยู่ครับตัวนี้ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ เอาอีกแล้วคันเบ็ดผมฉีกอีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้แต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วนี่ โอ้ นี่แหละไซรูครับ โถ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  มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ ถึงว่ามันแหวกป่าเขาแหลกเลยพี่น้อง โอ้ เต็มกำเลยครับ หาตัวเจอแล้วพี่น้องนี่ โอ้ แต่ก็ไม่น่ากู้ครับเสียดายเขียดพี่น้อง เดี๋ยวผมปลดก่อนครับ นี่เรียบร้อย เต็มปากเลย นั่นแหละพี่น้อง นอนอยู่ในกระชังเองแม่งเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับผม อีกตัวนึงพี่น้อง ตัวนี้ก็เขามุมปากเลยครับ เอารุดซะอยากรุดก็ ไป รุดไหม ไม่น่าจะรุดครับตัวนี้ นี่แหละครับครั้งสุดท้ายพอดีพี่น้องนี่ ถือว่าไส้สวยอยู่ครับ นี่ครับ คันสุดท้ายก็ยังติดอยู่พี่น้อง ถือว่าไส้สวยอยู่ครับ แต่ว่าเสียดายเขียดครับโอ้ฝนฟ้าไม่น่าเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนไม่ตก ปลาน่าจะกินดีกว่านี้ครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวรอไปสรุปผลงานกันอยู่ที่รถครับพี่น้อง ไม่รู้หนูดับแนวได้ไหม แล้วก็พานบอย จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอยู่รถครับผม เดี๋ยวเราไปดูผลงาน ของ เซียนบอยครับผม โอ้ พอมีตัวอยู่ครับ แต่ก็ไม่ถือว่ากระชังแตกครับพี่น้องนี่ เพราะว่ากระชังพานบอยลูกใหญ่มากครับ เดี๋ยวไปดู ผลงานของหนูดับแนวกับของผมบ้างครับพี่น้อง นี่ครับผลงานหนูดับแนว โอ้ หนูดับแนวก็ไม่ธรรมดาครับ นี่มีไส้สวยๆด้วย หนูดับแนวนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสองโลอยู่ครับ
ช่างไม่แตกครับแต่กระทั่งแตกคือจะนักอยู่
นะอยู่
แต่กระทั่งแตกคือจะเบนปลา ช่างแตกออก
นี่ครับ ผลงานโทนสายเสียบครับผม โอ้ก็มีตัวมีแต้มให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ แต่ก็ไม่น่าจะถึงโลครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดขีดน่าจะได้ครับผมเนี่ย ใส่สวยเลยครับ ก็ ผมกับหนูดับแนวก็ได้คุยกันว่า พานบอย มาไกลเนาะพี่น้องเนาะ ปลาของผม กับปลาของหนูดับแนวนี่ เราจะยกให้พานบอยหมดเลยครับ เหนือสิ่งอื่นใดคือมิตรภาพครับพี่น้อง อย่างพวกผมนี่ หามาอะไรก็ได้ครับ เราอยู่ใกล้ๆเนาะมีเหยื่อรับรอง ได้กินชัวร์ครับพี่น้อง เชื่อผม แต่นี่ เรายกให้พานบอย ไปหมดเลยครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องดูครับตัวใหญ่ยกให้ผมเลยครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ มีแต่ตัวงามครับผม
มาหาเราเราไม่ให้กลับมือเปล่าแน่ครับ
นี่เลยนี่พี่โอ้
ครับให้หมดเลยครับผม เอาแล้วครับ อันนี้ผลงานรวมก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับพี่น้องนี่ก็ ใกล้เคียงหกเจ็ดโลได้แล้วครับ น่าจะหกเจ็ดโลแล้วครับเนี่ย หรือจะกว่าดู หรือจะกว่าอีก
อู้กว่ากว่า
กว่าเนาะ
หนักตึงเลย
ครับ
ก็โอ้ผมก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับผม <laughs>
นี่นะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอมีผลงานให้พี่น้องได้ชมอยู่เนาะครับ แต่มันก็ไม่เป็นไปตามเป้าครับเนาะเราคาดหวังไว้เยอะเกิน
ฝน โอ้ฝนตกหมดขึ้นเลยพี่น้อง
ครับ บรรยากาศไม่ดีเลยครับ
เปียกปอนกันเลย
<laughs> เปียกหมดยอด คลิปนี้ก็คงจะต้องลาพี่น้องทั้งกลางคืนแล้วครับเนาะ แต่ก่อนจะจากกันก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้พวกเราทั้งสองช่องเลยครับ ทั้งนางรองพอได้เล็มแล้วก็
อ่าพระอันประแดกบองครับผม
พาน พานประแดกบองครับผมของพรานบอยนะครับ
ครับ
ก็จะมีคลิปให้พี่น้องชมอย่างต่อเนื่องอยู่ครับ แต่สำหรับคลิปนี้พวกเรา ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับผม ยังไงไปแก้ตัวกันครับผม
รออากาศดีๆครับพี่น้อง
ครับ เราคงมีโอกาสได้มาเจอกันอีกครับ